สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์100 V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 2 กับ Metarrio นะ เกม NFT Free to Earn นะกับสายฟรีเล่นได้นะ มีบนเล่นได้บนเว็บ แล้วก็บนมือถือ App Store Play Store นะ อ่ะ เริ่มกันเลย อ่ะ เข้ามาก็ต้องดาวน์โหลดสักเล็กน้อย อันนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ดาวน์โหลดเร็วปื๊ดเร็วปื๊ด อ่ะ ไปถึงก็จะมาอยู่หน้านี้นะ ก็เป็นหน้าที่ อันนี้ก็เป็น นี่นะ password นะ แล้วก็ Play Game นะ เป็น login กับไอ้นี่นะครับ อ่ะ อันนี้ผมกดเข้ามาเล่นเลยนะ อันนี้ไปเป็นใส่ recode นะ ผมยังไม่ได้สมัครนะ ก็เดี๋ยวผมแปะไว้ให้แล้วกันนะ ผมยังไม่มี recode อ่ะ ก็ข้ามไปก่อนแล้วกันนะ ใส่ name นะ 4-6 ตัว ก็ใส่ชื่อเลยนะ ผมก็ชอบใส่ออดร้อยของผมนะ <laughs> คิดไม่ออกบทออดร้อยได้ นะ แล้วก็ ปึ๊บ ปุ๊บมาใส่ชื่อละ เดี๋ยวเราค่อยไปตั้งอะไรที่หลังแล้วกันนะ เข้านี้ก็เข้ามาในเกมแล้วนะ มันจะให้ข้ามไป skip นะ เข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นเหรียญเลยนะ เป็น BNB กันน่าจะเป็นเหรียญของเขานะตรงนี้นะ เข้ามาก็จะเห็นรูปแบบการต่อสู้นะ เราก็ลองไปดูเขานะ สู้ได้ไหม ไม่ใช่ Start Battle นะ บอกตรงว่าเล่นไม่เป็นนะ อันนี้ก็ อันมีตำแหน่งบอกด้วยนะ ตำแหน่งนี้ก็จะบวกเหมือน HP Defense อันหลังก็จะบวก Attack นะ ผม ดูสิผมเอาตำแหน่งลงไง อ๋อ นี่เนาะมันสามารถเลือกได้เราควรจะอยู่ที่บวก HP 20% แล้วก็ Defense แน่ Start Battle เลย นี่นะ อันนี้พลัง อ๋อ นี่เป็นแต่ละโป้งโอเค แล้วก็ฟันโหดแล้วเกิน บวกมานะ อ๋อ บางอันมันก็จะไม่เหมือนกันแฮะ เราควรจะเลือกอะไรวะ เลือก ที่มันได้นะ ใส่ฟ้ากันนะ เราก็กระตุกเล็กน้อยนะ เรา โอ้ เฮ้ย เรากดได้หรือเปล่าวะ ท่านี้ อันนี้ก็เล่นไอ้ปัง โอ้โห เรียบร้อย อันนี้กัน 4 อัน ปัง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  ชาร์จพลัง โอ้ เกือบล่วง เกือบล่วง โอ้ ชนะแล้ว อ่ะ นี่ก็ นี่นะ มันจะให้เราเลือกรางวัลหรือเปล่าล่ะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ EP ที่ 1 ยังงงๆอยู่นะยังงงโอเคขอบคุณ EP ที่2เห็นไม่ใช่ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ใต้คลิปก็จะมีเข้าเกมนะแล้วก็ดาวน์โหลดทั้ง App Store Play Store ขายของก็สักน้อยใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก ความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงแต่ก็มีความเสี่ยงสมัครใช้อีเมลในการสมัครยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน30 นาทีนะเว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลกเปิดมา5ปี OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ2โลกเปิดมา8ปี OKX เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ยังไงก็ลองสมัครเทรดดู KuCoin เว็บต้นน้ำเปิดมา4ปี Gate.io เว็บต้นน้ำเปิดมา10ปีนะสามารถฟาร์มเหรียญได้ KB Coin ก็ฟาร์มได้ LBank เว็บต้นน้ำเปิดมา8ปีนะสายเกมก็ Mobox นะ Rollercoin เล่นเกมได้เงินจริงสาย Free to Earn นะ Bitmania Game นะก็เป็น Free to Earn เหมือนกันคล้ายๆ Rollercoin ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย